ธนาคารขยะชุมชน ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล คือกลไกสำคัญในการลดขยะที่ต้นทาง สร้างมูลค่าใหม่จากของเหลือใช้ และคืนความสะอาดให้ชุมชนอย่างยั่งยืน โครงการนี้เริ่มขับเคลื่อนอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ภายใต้หลักการ 3R คือ ใช้น้อยลง ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ พร้อมการรณรงค์ให้ประชาชนทุกพื้นที่ เข้าใจ เห็นคุณค่า และร่วมรับผิดชอบต่อการจัดการขยะมูลฝอย ณ แหล่งกำเนิด สอดคล้องกับประกาศกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการจัดการขยะมูลฝอย พุทธศักราช 2560 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ปัจจุบัน ธนาคารขยะชุมชนต้นแบบดำเนินการในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเล อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต มีชุมชนเข้าร่วมทั้งสิ้น 5 หมู่บ้าน มีสมาชิก 319 คน และเติบโตอย่างต่อเนื่อง โครงการออกแบบสวัสดิการ 6 รูปแบบ เพื่อให้การแยกขยะของสมาชิก กลับมาตอบแทนสังคมและครัวเรือนอย่างเป็นรูปธรรม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาลินีมนบุตร ตำแหน่งผู้ช่วยนักจัดการงานทั่วไป สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลค่ะ ค่ะ เรื่องของธนาคารขยะชุมชนอบตเชิงทะเลนะคะ ซึ่งเรามีการดำเนินงานมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 19 มกราคม ปี 2567 นะคะดำเนินการต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ธนาคารขยะอบตเชิงทะเลนะคะ จัดตั้งขึ้นโดยชุมชนนะคะ ร่วมกันลงไปทำประชาคมหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มีความเห็นร่วมกันว่าเราจะจัดตั้งธนาคารขยะชุมชนกันนะคะ ก็เลยมีการนัดประชุมนะคะ เพื่อคัดเลือกคณะกรรมการธนาคารขยะนะคะ จนเราได้ชุดของคณะกรรมการธนาคารขยะมานะคะ แล้วก็มีการขับเคลื่อนนะคะ ทุกเดือนเดือนละ 1 ครั้งต่อหมู่บ้านนะคะ ใน 1 เดือนเนี่ยเราจะลงไปในพื้นที่ 5 หมู่บ้านนะคะ 5 วัน 5 หมู่บ้านนะคะ โดยธนาคารขยะนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์เปิดรับสมัครนะคะสมาชิกธนาคารขยะมี 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกคนในเขตพื้นที่อบตเชิงทะเล ส่วนที่ 2 คนนอกเขตนะคะ เรามาดูว่าคนในเขตการสมัครจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ 1 ก็คือสำเนาบัตรประชาชนค่ะ 2 ทะเบียนบ้านตัวจริงค่ะ 3 ค่าสมัคร 100 บาทค่ะ ส่วนคนที่อยู่นอกเขตนะคะ ก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกกับเราได้นะคะ โดยใช้เอกสาร 1 สำเนาบัตรประชาชน 2 สำเนาทะเบียนบ้าน 3 ค่าสมัคร 100 บาทค่ะ สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับเราแล้วนะคะ คุณก็จะทำกิจกรรมกับเราในเรื่องของการคัดแยกขยะรีไซเคิลที่บ้านนะคะ มาฝากเข้าธนาคารกับเรานะคะ เราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะลงไปรับฝากขยะของแต่ละพื้นที่เนี่ยจุดไหนบ้าง เวลาไหนบ้างนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านกลุ่มไลน์ Facebook นะคะของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ตัวอย่างสวัสดิการสำคัญได้แก่ 1. สมาชิกมีเงินฝากจากขยะรีไซเคิล เปลี่ยนขยะให้เป็นทรัพย์ 2. สมาชิกที่มีเงินฝากสูงสุด 3 อันดับในรอบปี จะได้รับของสมนาคุณ 3. สวัสดิการประกันชีวิตสำหรับสมาชิกและครอบครัว ตามหลักฐานที่ยื่นไว้ 4. สมาชิกเจ้าของบัญชีที่ต้องนอนโรงพยาบาล รับเงินช่วยเหลือคืนละ 200 บาท 5. คู่สมรสของเจ้าของบัญชีเมื่อคลอดบุตร และ 6. คณะกรรมการกันรายได้ส่วนหนึ่ง จัดซื้อไข่ไก่มอบให้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่
สวัสดีค่ะ นางสาวปุณดา ยุคุณธาราพิรักษ์นะคะ เป็นสมาชิกของธนาคารขยะของอบตเชิงทะเลเนี่ยประมาณสักเกือบปีแล้วค่ะ ตอนแรกเราก็แค่ว่าไม่อยากให้บ้านเรามีขยะ ก็คือให้ทางธนาคารขยะเนี่ยมารับซื้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้เงินกลับมาด้วย พอดีเข้ารับการผ่าตัดที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ ได้สิทธิประโยชน์ในการนอนโรงพยาบาลคืนละ 200 บาท เป็นเวลา 3 คืน ธนาคารขยะให้ค่ะ สมาชิกธนาคารขยะนะคะ อย่างน้อยๆเลยบ้านเราสะอาดแน่นอนค่ะ แล้วก็2เราก็ได้เงินคืนจากที่เราขายขยะ
สมาชิกธนาคารขยะที่มีเงินคงเหลือในบัญชีนะคะ เกินกว่า 300 บาทนะคะ กรณีที่มีบุคคลในครอบครัวนะคะ เสียชีวิตเขาจะได้รับเงินค่าฌาปนกิจศพนะคะศพละ 40 คูณกับจำนวนสมาชิกที่มีเงินคงเหลือในบัญชีเกินกว่า 300 บาทค่ะ แล้วก็จะมีทีมของคณะกรรมการขยะนะคะ ลงไปมอบเงินค่าฌาปนกิจให้ค่ะ เป้าหมายของธนาคารขยะอบตเชิงทะเลนะคะ เป้าหมายในปี 2568 เนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะต้องหาสมาชิกให้ได้จำนวน 350 ครัวเรือนนะคะ ซึ่งตอนนี้เรามีจำนวนสมาชิกปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 319 ครัวเรือนนะคะ แล้วก็ในปีถัดๆไปนะคะ เราก็จะไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ เราจะพยายามขยายกลุ่มเป้าหมายไปยังกลุ่มต่างๆนะคะ ตั้งแต่กลุ่มของกลุ่มวัยทำงาน กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ เพื่อให้ดึงประชาชนในเขตพื้นที่อบตเชิงทะเลนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกธนาคารขยะให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อการจัดการขยะรีไซเคิลที่บ้านนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสิทธิสวัสดิการที่สมาชิกจะได้รับค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราเห็นแล้วว่า ขยะไม่ใช่ภาระของชุมชน หากแต่เป็นโอกาส โอกาสที่จะแปลงเป็นทุน เป็นสวัสดิการ และเป็นคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น ด้วยความร่วมมือของภาครัฐ ภาคประชาชน และเครือข่ายทุกภาคส่วน ธนาคารขยะชุมชนจะเดินหน้าสร้างระบบแยกขยะที่เข้มแข็ง ลดภาระการกำจัด เพิ่มรายได้ให้ครัวเรือน และทำให้ตำบลของเราน่าอยู่ สะอาดและยั่งยืน ร่วมกันแยกวันนี้เพื่อพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสำหรับทุกคน